สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ตูตู้พยากรณ์นะครับ ก็ขอเป็น 20 บวกแล้วกันนะครับ แล้วก็ผู้ที่ได้รับชม ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการชมในการฟังนะครับ ก็เป็นการพยากรณ์แบบสบายๆ โดยใช้ไพ่ทาโรต์หรือไพ่ยิปซีนั่นเองนะครับ โดยจะพยากรณ์นะครับ ครอบคลุมในช่วงเดือนกันยายน 2565 นะครับ โดยพยากรณ์ตามวันเกิด เอาละครับ เราไปดูกันนะครับว่าในช่วงเดือนกันยายน 2565 จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับไป สำหรับวันแรกนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์จะเป็นเช่นไรครับ โอเคครับ ใบที่ 1 ใบที่ 2 และใบที่ 3 นะครับ วันอาทิตย์นะฮะก็จะมีเรื่องของงานที่จะทำเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะแล้วก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวเป็นพิเศษในช่วงเดือนนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีงานทำนะครับ ก็ท่านมีความสามารถอะไรดึงออกมานะครับ แล้วก็เลือกงานให้ตรงกับความสามารถของคุณอย่างแท้จริง รับรองว่ารุ่งแน่นะครับ ส่วนบางคนเนี่ยนะฮะทำงาน ในสายที่ตัวเองถนัดอยู่แล้วนะฮะก็ระวังไว้ บ้างเหมือนกันนะฮะเพราะว่าใบนี้จะบ่งบอกว่าท่านอาจจะมองข้ามบางอย่างยกตัวอย่างเช่นในสายเรื่องของการเงินนะฮะเป็นไปได้ว่าที่เราเห็นเนี่ยตัวเลขที่เห็นเนี่ยจะมีบางตัวเลขที่หลุดตาเราไป หรือบางเรื่องที่เรากำลังจัดการการงานอยู่เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะหลุดตาไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามใบนี้ก็ยังดีอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินและการงานนะครับถัดมาจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับมีเรื่องของการตัดสินใจสำคัญบางอย่างเกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้หรือการลงทุนก็ได้หรือการตัดสินใจเรื่องงานก็ได้มีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในเดือนนี้และบ่งบอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญนะครับแล้วก็ใบนี้ก็ยังบ่งบอกว่าจะเป็นการตัดสินใจเรื่องดีๆด้วยนะฮะ ถัดมาใบสุดท้ายนะครับบ่งบอกว่า ท่านเนี่ยถ้ามีความกล้ามีความมั่นใจนะฮะอุปสรรคใดๆก็ทำอะไรไม่ได้ ไปไหนก็จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเป็นอย่างดีนะครับขอให้กล้าขอให้ทำในสิ่งที่ถูกที่ควรที่มั่นใจนะครับและใครที่ทำงานอยู่ในสายศิลปะสายความคิดสร้างสรรค์ขอให้มุ่งมั่นเลยว่าไอเดียคุณเจ๋งบรรเจิดแล้วเกิดแน่นอนครับนี่คือของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับถัดไปครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับ ใบที่ 1 ครับ ใบที่2ครับ ใบที่3ครับไปผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับ มีเรื่องเจ็บจิ๊ดๆหัวใจคาใจอยู่มีนะฮะมีเรื่องที่ลังเลสงสัยมีเรื่องคาใจอยากจะปลดปล่อยอยากจะคลี่คลายอยู่ก็สัก 2-3 เรื่องหลักๆนะฮะยังไงก็ผ่อนคลายลงสักนิดหนึ่งนะครับมีใบที่2นะฮะมีเกณฑ์การเดินทางแบบปุบปับ ฉุกละหุกนะฮะถ้าไม่ปุบปับฉุกละหุกก็จะมีการต้องตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไปดีหรือการตัดสินใจนี้นะครับยังไปสู่เรื่องของ choice บางอย่างในชีวิตว่าท่านจะทำหรือไม่ทำจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวามีสิทธิ์สูงนะฮะหรือไม่ก็ต้องมีคนที่มาให้ท่านต้องตัดสินใจ ทำอะไรบางอย่าง อาจจะโดยกระทันหันด้วยซ้ำนะฮะดังนั้นก็ต้องมีสติมีสมาธิให้ดีคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจนะครับถัดมาใบสุดท้ายของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะฮะมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆเลยก็ confirm จากใบเมื่อสักครู่นี้ว่าท่านอาจจะจำเป็นต้องตัดสินใจดีๆมองให้รอบนะฮะบางเรื่องเนี่ยจะต้องดูเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆกฎหมายต่างๆความสมเหตุสมผลต่างๆนะฮะเพื่อที่การตัดสินใจนั้นจะออกมาดีที่สุดและไม่ บานปลายหรือก่อให้เกิดปัญหาในอนาคตนะฮะดังนั้นของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับสติสมาธิปัญญามาครบเลยนะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับ ถัดไปครับผู้ที่เกิดวันอังคารครับวันอังคารนะฮะใบที่1ครับ ไปครับ ใบที่2ครับ ไปครับใบที่3ครับ โอเคครับผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยเขาเรียกว่ามีความหวังในบางเรื่องอยู่นะฮะแล้วก็ต้องเขาเรียกว่ายอมสละความหวังนั้นไป ยอมสละความสบายบางอย่างไปเพื่อไปหาอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือเพื่อไปทำภารกิจอะไรบางอย่างนะฮะก็คือจะต้องสละความสุขส่วนตัวไป บ้างนะฮะก็อยู่ในภาวะที่จำเป็นจำยอมนะครับในเดือนกันยายนนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นเช่นนี้นะครับและในเรื่องของอุปสรรคปัญหาในใบที่2ก็มีมาแต่ด้วยความที่วันอังคารเนี่ยฮะเสี่ยงทายได้ใบที่มีความเข้มแข็งแกร่งมีความเฟรชความสดใสซาบซ่านะฮะของ พลังภายในตัวของคุณเนี่ยก็จะฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับอาจจะอุปสรรคอาจจะโถมเข้ามาเยอะหน่อยนะฮะแต่รอดนะครับเนื่องจากใบที่3เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าบ่งบอกว่ารอดเพราะว่าคนอุปถัมภ์คุณเยอะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงพี่น้องคนรู้จักหรือเวลาท่านไปติดต่อที่ใดเนี่ยนะฮะก็จะลุล่วงเป็นอย่างดีก็ไม่ต้องเขาเรียกกังวลต่ออุปสรรคเหล่านั้นเพราะอย่างน้อยเนี่ยมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่นะฮะแล้วก็มีคนคอยดูด้วยโดยเฉพาะยิ่งนะฮะถ้าใคร มีความรักอยู่ตอนนี้หรือเล็งกันไว้ว่าจะแต่งงานกันในอนาคตนะฮะหรือมีแฟนอยู่นะฮะไม่ต้องห่วงครับตอนนี้ผู้ใหญ่เขาก็เริ่มเห็นแล้วนะว่า ความรักของคุณเนี่ยมันมีแววออกมาดีนะครับดังนั้นเนี่ยก็เรื่องความรักอีกประการหนึ่งของคนวันอังคารนะก็จะออกมาดีลุล่วงทำใจสบายๆนะฮะคนวันอังคารครับถัดไปครับคนวันพุธครับ วันพุธครับใบที่1ครับ ใบที่2ครับ ใบสุดท้ายครับใบที่3คนวันพุธวางแผนอะไรไว้ทบทวนด่วนทบทวนสักนิดนึงนะฮะต้องมีความละเอียดรอบคอบจะเดินทางไปไหนจะทำอะไรอย่าประมาทเลินเล่อเป็นอันขาด อย่านะฮะก็มี เป็นอีกวันหนึ่งที่จะต้องมีสติมีสมาธินะฮะเอาเวลาเดินทางไปเดินทางไกลลืมอะไรไหมเวลามีธุระรีบร้อนเกินไปก็ไม่ดีนะครับขับรถขับรานะฮะการใช้ชีวิตที่ใดๆก็ตามอย่าดำรงอยู่ในความประมาทละกันนะครับถัดมาก็ใบที่2เนี่ยก็บ่งบอกว่าท่านจะต้องสงบจริงๆด้วย มีจิตใจที่สงบนะฮะคิดต่างๆสรตะให้ดีนะครับอย่ารีบร้อนนะฮะเป็นใบที่จะมากำราบใบเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็ระวังให้ดีแล้วมีแววด้วยนะฮะก็อาจจะเป็นที่พึ่งของบางคนด้วยนะในช่วงเดือนกันยายนสำหรับบางท่านนะฮะที่เป็นที่พึ่งของผู้อื่นก็ยังมีคนทยอยมาพึ่งท่านอยู่นะอาจจะเป็นเรื่องของการขอความคิดเห็นหรือแม้กระทั่งขอ เงินทองก็มีสิทธิ์นะครับนี้ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาแล้วกันนะครับแล้วก็ใบสุดท้ายบ่งบอกว่าเรื่องเก่าๆจะตามมาหาท่านอยู่หรือคนเก่าๆมิตรเก่าๆเนี่ยก็ยังแวะเวียนมาหาท่านอยู่นะฮะดังนั้นเนี่ย ปล่อยวางจากเรื่องเก่าๆบ้างสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะครับก็ ทำใจสบายๆนะครับอยู่กับปัจจุบันน่าจะดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับ ถัดไปครับคนที่เกิดวันพฤหัสครับ วันพฤหัสใบที่1ครับเปิดครับ ใบที่2ครับ ใบที่3ครับ ใบที่1นะคนที่เกิดวันพฤหัสโอ้โห รอบนี้เดือนนี้บอกเลยว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแบบปุบปับปุบปับปุบปับหลายทิศทางถ้าเป็นการเดินทางก็เดินทางไปหลายแห่งหนตำบลมากๆเลยนะครับแล้วก็ใช้สมองเยอะมากๆสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะฮะ ใบนี้ก็บ่งบอกว่าดีนะฮะถ้าท่านทำธุรกิจการงานใดๆเนี่ยก็จะออกมาดีมีความคิดสร้างสรรค์นะครับมีช่องทางการทำมาหากินหลากหลายมากๆเลยนะครับขออย่างเดียวว่าอย่ารีบร้อนจนเกินไปละกันถ้าท่านต้องเดินทางไปไหนมาไหนมีเท่านั้นเองนอกนั้นเนี่ยสิ่งที่คาดหวังไว้จะประสบความสำเร็จถ้า take action โดยไวนะครับ แล้วก็มีแววมากๆเลยว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ท่านจะผ่อนคลายนะมีความสุขมากขึ้นนะครับปล่อยวางได้มากขึ้นนะครับก็พอใจในหลายๆด้านมากขึ้นนะครับถึงระดับให้ไว้ที่8 9 เต็ม 10 เลยทีเดียวนะครับส่วนใบสุดท้ายบ่งบอกไว้ว่าบางครั้งเนี่ย อาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนให้ได้มาซึ่งการประสบความสำเร็จได้มาซึ่งเงินทองได้มาซึ่งสิ่งที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนาเอาไว้มันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยมี exchange เป็น keyword ให้ท่านจำเอาไว้นะบางทีต้องยอมแลกนะฮะบางทีของแพงหน่อยแต่เราได้ของดียกตัวอย่างแบบนี้หรือบางทีนะท่านอาจจะยอมเสียตังค์เพิ่มมากขึ้นหรือ ผลประโยชน์ที่ท่านได้มันอาจจะไม่ใช่ที่เราคิดไว้ตั้งแต่ต้นไม่ใช่ก้อนใหญ่อะเป็นก้อนที่ย่อมลงมาสักนิดนึงอะแต่ท่านต้องยอมทุกอย่างมันก็จะ smooth ราบรื่นมากขึ้นมันจะมีสิ่ง ตรงนี้เกิดขึ้นด้วยนะ exchange มีการแลกเปลี่ยน นะครับบางทีก็อาจจะต้องยอม ไม่สบายกายไม่สบายใจบ้างนิดๆหน่อยๆยอมแลกเปลี่ยนเพื่อให้ เคสมันลุล่วงครับนี่คือผู้ที่เกิดวันพฤหัสครับต่อไปผู้ที่เกิดวันศุกร์เปิดครับ วันศุกร์ครับ ครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะฮะยังมีสภาวะปัญหาเข้ามาอยู่นะฮะมาให้รำคาญใจอยู่นะฮะยังมีอยู่นะฮะก็ตามติดมาจากเดือนที่ผ่านมานะครับแต่ว่ารอบนี้ท่านจะมีสมาธิมีความคิดที่นิ่งมากขึ้นนิ่งมากขึ้นและท่านรู้ว่าจะจัดการกับปัญหาอย่างไร นะครับเรียกว่า 50% เนี่ยลุล่วงไปกว่าเดิมดังนั้นสิ่งที่เคยกังวลในเดือนก่อนหน้านี้คนวันศุกร์ก็ผ่อนคลายลงได้นะครับผ่อนคลายลงได้แล้วก็มีตัวช่วยโผล่มาอย่างแบบมหัศจรรย์ด้วยนะสำหรับวันศุกร์นะครับแล้วก็วันศุกร์นะฮะยังมีเรื่องที่จะต้องดำเนินการให้ลุล่วงต่อเนื่องนะฮะค่อนข้างหนักพอสมควรและท่านเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการที่จะทำให้ปัญหานั้นลุล่วงหรือแก้ไขปัญหาไปได้นะครับแล้วอาจจะมีความตึงเครียดเข้ามาบ้างก็อย่าเครียดนะครับมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองแล้วก็จัดการได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ยังบ่งบอกว่าท่านยังต้องมีการใช้เงิน ในการช่วยเหลือคนรอบข้างอยู่ นะฮะไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง ลูกหลานอะไรก็ว่าไปบุพการีก็ไม่เป็นไรครับถ้าเป็นเรื่องดีช่วยเหลือเขาไปเราก็มีความสุขเขาก็มีความสุขนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องของเอาเงินไปช่วยเหลือของใครใดๆก็มีแววแล้วฮะว่าท่านอาจจะมีทริปทำบุญนะฮะทริปการไปบริจาคทรัพย์ตามที่ต่างๆก็ได้นะครับนี่คือของผู้ที่เกิดวันศุกร์ครับ ถัดไปผู้ที่เกิดวันเสาร์ครับเปิดครับ วันเสาร์ครับ วันเสาร์ครับ3ใบครบวันเสาร์เนี่ยจะมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องจะเป็นเรื่องของเงินก้อนหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้ใหญ่มากถ้าท่านคาดหวังที่จะได้เงินก้อนใหญ่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่ก็พอชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำนะฮะดังนั้นเวลาลงทุนอะไรคิดให้ดีนะครับเวลาเสี่ยงโชคอะไรคิดให้ดีนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของการ ความรักคู่ครองหรือ มิตรรักอะไรทั้งหลายเนี่ยระวังกระทบกระทั่งกันไว้บ้างเอาน้ำเย็นเข้าลูบเอาน้ำเย็นเข้าลูบนะครับแล้วก็ถ้าท่านไม่มีแฟนไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปโกรธเกรี้ยวหรือว่าไปถกเถียงอะไรกันก็ระวังเรื่องพวกการเดินทางพวก ฟืนไฟอะไรทั้งหลายนะฮะอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆดังนั้นเนี่ยเอาสติและความรอบคอบเข้ามาเลยฮะไม่ว่าท่านจะทำอะไรนะฮะก็จะดีสำหรับคนวันเสาร์เป็นอย่างยิ่งนะครับสุขภาพอะไรเงี้ยระวังรอบคอบ นะถ้าไม่ได้ไปตรวจก็ไปตรวจสุขภาพซะรถราเคยไปเช็คระยะหรือยังถ้ายังก็ไปเช็คซะในช่วงนี้เติมลมยางหรือเปล่านะฮะหรือเดินทางไปไหนเช็คเส้นทางให้ดีออกไปไหนก็บ้านเนี่ยปิดไฟหรือยังถอดปลั๊กหรือเปล่านะฮะลืมของหรือเปล่าอะไรที่เป็นแนวรีบร้อนเร่งด่วนเนี่ย ระวังให้มากๆเลยนะครับสะดุดอะไรพวกเนี้ยมีปัญหา ก็ ต้องระวังเป็นอย่างดีนะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นเราก็ต้องมีสติครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ในเรื่องของการงานก็ยังมีส่วนที่ท่านต้องรับผิดชอบแต่เพียงลำพัง โดดเดี่ยวนิดหน่อยอย่าไปคิดว่าเดียวดายครับเพราะว่าคนที่ท่านจะพึ่งเนี่ยเขาก็มีปัญหาของเขามาเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงเดือนนี้เข้มแข็งหน่อยนึงนะฮะเราก็จะลุล่วงไปได้เพราะว่าเหนื่อยคนเดียวก็จริงแต่ว่าสุดท้ายท่านก็จะมีความสุขนะครับนี่คือการพยากรณ์ตูตู้พยากรณ์นะครับประจำวันเกิดวัน อาทิตย์เรื่อยมาจนถึงวันเสาร์7วันนะครับก็ หวังว่าทุกท่านนะฮะในเดือนกันยายน 2565 นะครับจะมีความสุขความสมหวังทุกประการครับขอให้ทุกท่านนะฮะสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็มีพลังทำงานแล้วก็มีความสุขเผื่อแผ่ให้กับคนรอบข้างนะฮะแล้วก็สุดท้ายนี้ครับลองมาดูสิฮะว่าสีดีกว่าเป็นไฮไลท์ของ ตูตู้พยากรณ์นะฮะว่าสีที่น่าจะดีสำหรับเดือนนี้สำหรับทุกท่านอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะครับคือสีอะไรลองเปิดกัน โอเค สีทองสีเหลือง สีที่เป็นแวววาวเป็นสีเงินด้วยก็ได้สี ออกไปทางสีขาวด้วยก็ได้นะฮะให้ไปสีเลยละกันนะครับก็จะนำมาซึ่งความโชคดีโดยเฉพาะยิ่งเรื่องโชคลาภ เรื่องโชคลาภแหมเป็นการบังเอิญจริงๆที่ผมก็ใส่สีนี้พอดีนะฮะก็ขอให้ท่านสมหวังดังปรารถนาละกันนะครับตูตู้พยากรณ์โดยอาจารย์ตู้นฤพนธ์ช่องตู้นฤพนธ์ TOTAL TUTOO ทาโร่ยิปซีลายเซ็นวันนี้สวัสดีครับ